เรามาเข้าหัวข้อกันเลยดีกว่านะคะ ขอแนะนำตัวก่อนสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ชื่อสุนะคะ เป็น Twin Flame นะคะ พลังงานฝ่ายหญิงนะคะ ตอนนี้ทำภารกิจอยู่ในขั้นตอนของการ reunion ทางร่างกายแล้วนะคะ มาทำงานคู่กับคู่ศักดิ์สิทธิ์ของสุก็คือคุณเร คนนี้นะคะอ่ะ
สวัสดีครับ
เสียงหล่อไหมเสียงหล่อไหม อ่ะสวัสดีครับ
ครับ แค่นี้แหละฮะ
แค่นี้แหละครับ โอเค
<laughs>
<laughs> มาอยู่ด้วยกันได้ประมาณครึ่งปีแล้วเนาะเราสองคนที่ว่ามาเป็นคู่กันนะคะ มาทำในแบบคู่รัก แล้วก็มาทำคอร์สกลุ่มเนี่ยนะคะ ก่อนหน้าเนี่ยสุก็เดินคอร์สมาแต่เพียงผู้เดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาเปิดกลุ่มคอร์สนะคะ ในการคือมาฝึก Twin Flame ให้มาเป็นรักไร้เงื่อนไข แล้วก็เราทั้งคู่ก็มาเป็นรักไร้เงื่อนไขนะคะ เท่าที่เราสามารถจะเป็นได้ในทุกวันนะคะ ก็เพิ่มระดับเวลไปเรื่อยๆเนาะถามว่าเรามีกระเทาะกันไหมบางครั้ง
มีครับ
มี แล้วเวลาเรากระเทาะกันเราทำไงอะคุณ
ทำไมฮะ
ไม้หน้าสามคนละอันเลย
ก็ ยุบหนอพองหนอฮะ
<laughs> ขันติ เราจะบอกตัวเองว่าขันติ แล้วก็เวลาสุกับคุณทวินของสุเนี่ยมีเหตุการณ์กระเทาะกันเมื่อไหร่รู้ไหมเราทำยังไงกัน เราคนละมุมเลยค่ะ เหมือน เวทีมวยเนอะเขาไปเข้ามุมซ้ายสุไปเข้ามุมขวาไปทำอะไร ไม่ใช่ไปเตรียมตัวเพื่อจะใส่นวมต่อยกันนะ แต่ว่าไปพิจารณา สุจะไปพิจารณาของสุเขาก็จะไปพิจารณาของเขา แต่การพิจารณาตรงนี้ไม่ใช่ว่าพิจารณาในรูปแบบที่ว่าเขาทำอะไรสุหรือสุไปทำอะไรเขานะคะ แต่พิจารณาว่า ฉัน ไปทำอะไร มันถึงไปกระเทาะเขา ให้เขามีอารมณ์แบบนี้ สุจะมาสำรวจตัวเองเลยว่าเราผิดอะไรหรือเปล่า ถ้าสุรู้สึกตัวว่าสุผิดจริง สุจะเดินเข้าไปหาคุณทวินสุเลยบอกว่า เออขอโทษนะ มันเป็นอัตตา มันเป็นอารมณ์ อ่ะเข้าใจละเท่าทันละ แล้วก็ไป แล้วคุณทวินก็พอรู้ปุ๊บวางเลย แล้วเราก็ไปกันต่อ คือไม่โยเยไม่เอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่อ่ะ จบแล้วจบเลยวางเลย เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นแค่อัตตา ใช่ไหมคุณ
อืม
แล้วทีนี้ แต่ถ้าเกิดสุพิจารณาแล้วว่าสุไม่ได้ผิดนะ อย่างเงี้ย สุไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นอัตตาตัวเขาที่ มันไปกระเทาะมันไปกระแทกตัวเขา สุทำยังไง สุวางไปเลยค่ะ แล้วสุก็ไปร้องเพลง สุก็ไปทำนู่นทำนี่ของสุให้มันมีความสุข แล้วตัวคุณทวินสุทำอะไร เขาก็จะนั่งอยู่ที่มุมเขา พอเขาเห็นสุมีความสุข เขาก็จะแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ เป็นตัวเขาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยสุบอกว่าทุกวันเนี่ยสุอยู่กับคุณทวินของสุเนี่ยสุสนุกนะ กับเรื่องพลังงาน และบางครั้งเราก็มาฝึกในการสื่อสารทางจิตกัน อาทิเช่นสุไปตลาดอย่างเงี้ยนะคะ และเขาอยู่ที่ห้องอย่างเงี้ย เราก็จะสลับกันไปนะ เขาก็ถามว่าสุก็ถามว่าจะเอาอะไรวันนี้คุณจะกินอะไร เดี๋ยวฉันจะไปซื้อให้ที่ตลาด เขาบอกว่าไปที่ตลาด เดี๋ยวส่งจิตไปบอก บอกอาจารย์ตามสบายเอาที่สบายใจเราก็เดินไปนะคะเราก็ไปว้าวุ่นของเราอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ไปหยิบที่เขาต้องการน่ะมาจนได้อย่างเงี้ยแล้วก็มีการนั่งสมาธิด้วยการฝึกในการรับรู้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราหลับตานะแล้วเขาก็เอาของไปซ่อนตามมุมต่างๆแล้วเรา เปิดตาลืมตาปุ๊บเราก็เดินไปเลยไปหยิบสิ่งนั้นน่ะว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยเหมือนสนุกอ่ะจริงๆบอกเลยแต่ว่าคุณจะต้องมาเป็นเข้าใจเรื่องรักไร้เงื่อนไขก่อนนะบอกเลยว่า อยู่กับ Twin Flame หรือ Twin Ray ที่พลังงานเป็นมิติ5ได้เนี่ย มันสนุกมากคุณและสุเนี่ยมีความสุขทุกวันมองตาสุสิ สุไม่ได้โกหกนะคะลองดูลองดูคุณทิพย์บอกว่านานไหมกว่าจะได้ที่ reunion สุ เข้าเส้นทาง Twin Flame มา2ปีกับ2ปีกับ3เดือนหรือเปล่า2ปีกับ3เดือนเนี่ยสุไปหลงอยู่ <laughs> สุไปหลงทางอยู่นะเขาเรียกว่าไปหาคำตอบข้างนอกอะไปหาจักรวาลมาเวลของสุ <laughs> ไปดูเผ่าพันธุ์ว่าตัวเองมาจากเผ่าพันธุ์ไหนอะไรยังไงนะแล้วก็ไปหกเขมรตีลังกาไปโดนควบคุมไปโดนเขาเอาหัวโขนใส่มานู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะคะก็ใช้เนี่ยใช้ตัวล่อของเขานะที่ฝ่ายตรงข้ามก็มีให้อ่ะ ก็ไปหลงอยู่ประมาณ ปีกว่าเลย <laughs> เกือบ2ปีเลยไปหลงอ่ะจริงๆนะสุจำได้ว่าสุเข้าเส้นทาง สุเจอ Twin Flame วันที่3เดือนมีนา3 เดือนมีนาปี23นะคะแต่มายอมรับเส้นทาง Twin Flame เดือน กันยาปี23แล้วก็เข้าเส้นทางมานะคะแล้วก็มาหลงอยู่จน ตุลาปี24ไม่ใช่ตุลาสิ กันยาค่ะกันยายนปี24ปีที่แล้วนะคะหลงอยู่ถึงเดือนกันยาเลยนะ แล้วหลังจากนั้นตอนที่สู่วางเสียงนอกหมดเลยพอกันทีฉันจะเป็น higher self แล้วฉันจะไปหาตัวตนของฉันฉันจะไม่ไป guideline ที่ไหนแล้วฉันจะไม่ฟังเสียงใครฉันจะมาหา soul plan ของตัวของฉันเอง แล้วก็นั่นเลยค่ะ ปฏิบัติมานั่งแบบขัดเกลาตัวเองอะว่ากระจกสะท้อนทำงานแบบหนักหน่วงมากเกิดอะไรขึ้นกับฉันที่ผ่านมาสุย้อนไปสมัยโอ้แล้วสุไม่ได้ย้อนแบบแค่ในตอนช่วงมี Twin Flame สุย้อนไปตั้งแต่สุเกิดเลยนะ ตั้งแต่ฉันเกิดมาลืมตาบนโลกใบเนี้ยฉันไปเจออะไรมามั่งสุแบบปึ้งปึ้งปึ้งสุแบบทำงานหนักหน่วงมากอะแล้วสุเดินมาเองไม่มีใครชี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะนานไอ้ช่วงหลงอะนานมากแต่ว่า พอสุมาเข้าตัวเอง คุณทิพย์ทุกคนเลยพอสุมาเข้าตัวเองปุ๊บเนี่ย แล้วสุมาเท่าทันปมตัวเอง2 เดือนให้หลัง เขาส่ง จักรวาลส่งคู่ศักดิ์สิทธิ์ให้สุเลยก็คือคนเนี้ยคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย นะคะแล้วเขาก็ส่งมาในเลเวลเดียวกับสุเลยศีลคือแบบเสมอกันเลยแล้วพอส่งมาเจอกันปุ๊บเนี่ยเราก็มากระเทาะกันปมสุดท้ายปมสุดท้ายในที่นี้หมายความว่าอะไร ปมที่เราเคยติดกับคู่ twin flame ของเราอะที่เราขัดเกลาและมันเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณ twin ของสุก็เหลืออยู่ตรงไหนนิดๆหน่อยๆนะเราก็มากระเทาะที่เหลือซึ่งมันก็ไม่ได้รุนแรง ก็จะบอกว่าตีพลังงานขึ้นมาได้ประมาณ 95% นะสำหรับความรู้สึกสุนะ มันเขาเรียกว่าเข้าใจเรื่องรักไร้เงื่อนไขคือรักตัวเองเป็น ตามหารักแท้เจอแล้วอะก็คือรักแท้ที่มันอยู่ในตัวเราอะจนแบบสุไม่ได้โหยหาความรักนอกตัวอีกแล้วและสุมีพร้อมที่จะให้ด้วยความสุขด้วยความสบายใจนะคะนี่คือคำตอบนะคะสุเข้าเส้นทางมาประมาณนี้พอคุณไม่หลงทางอ่ะปฏิบัติแป๊บเดียวเองเส้นทางจริงๆแล้วเส้นทาง Reunion Twin Flame เนี่ยไม่ได้นานเลยนะคะทุกคน